รัฐบาลไม่สามารถ ดูแลปกป้องให้พวกเขามีความปลอดภัยได้นะครับ
ท่านนายกคะตอนนี้ก็เข้าสู่ระยะฟื้นฟูแล้วเบื้องต้นนะคะได้มีการสรุปถึงสาเหตุปัญหาอุปสรรคที่มันทำให้หาดใหญ่วิกฤตไว้
ท่านนายกการมอง
ตอนนี้มองไปข้างหน้านะครับ
บ้างหรือยัง
เรื่องที่มาของปัญหา ยังไงรัฐบาล ก็มีความบกพร่อง ผมก็ยอมรับนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อมีคนตาย เมื่อมีคน สูญเสียเมื่อมีคน บาดเจ็บอยู่บ้านไม่ได้ มันก็นายกนั่นแหละครับความผิดนายกนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมก็จะนี่คือเหตุที่ต้องลงไปประจำต้องใช้ องคาพยพใช้ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ทุ่มเทลงไปในจุดแห่งปัญหานี้นะครับแล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้มันพลิกฟื้นให้เร็วที่สุด
มีความจำเป็นต้องหาถึงต้นตอไหมคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำต่อไปอีกในอนาคต
ต้นตอมันมีหลายอย่าง เรื่องของการเตือนภัย จะต้องมีการยกระดับว่าเตือนภัยแบบ ไม่อย่างนี้ไม่ใช่เตือนแล้วเตือนปุ๊บต้องออกจากบ้านปั๊บ ต้องมาแก้กฎหมายอีกเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ไม่ใช่เตือนแล้วก็ใครอยากจะออกก็ออก ต้องมีการซ้อม การหนีภัย ซึ่งก็ได้สั่งให้ทาง กรมป้องกันภัยนะครับแล้วก็กรมท้องถิ่นเนี่ย ได้ดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเราทราบ จุดที่มันเสี่ยงเกิดภัยอยู่แล้วมีอยู่มันไม่ใช่ทั่วประเทศมันมีอยู่แค่ไม่กี่จุดนะครับ ก็ต้องดำเนินการ แล้วก็เรื่องของ สภาพ ภูมิประเทศอย่างสงขลาเนี่ยเราก็ดูใช่ไหมมันก็คือแอ่งกระทะจริงๆโดยเฉพาะยิ่งตัวเมืองหาดใหญ่นี่ก็คือ วอกคือกระทะ ทุกอย่างก็ไหลลงมากองอยู่ตรง ก้นกระทะ ตอนนี้ต้องไปนั่งแก้ไข ถนนมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าถ้าถนนเป็นอุปสรรคจะทำยังไงจะให้ในส่วนแนวถนนนั้นต้องเป็นที่ระบายน้ำด้วยอะไรด้วยเราก็ต้อง แก้ไขปัญหาอันนี้ก็ต้องมาดูมันรายละเอียดเยอะ พอระบายไปแล้วมันไปไหนถ้าไปทะเลสาบสงขลาเกิดมีช่วงหนึ่ง น้ำทะเลมันหนุนมากกว่าไอ้ช่องรูถนนช่องเจาะถนนมันจะเป็นทางให้น้ำไหลกลับมาเข้าเมืองอีกหรือเปล่าเพราะตรงนี้ต้อง ก็ต้องกรมทางหลวงก็ต้องไปดูอย่างละเอียดทางเลี่ยงเมืองก็ต้องเริ่มคิดแล้วเลี่ยงยังไง นะครับแล้ว ทำให้มันเป็นคัน กันน้ำด้วยอันนี้เอาไว้รายละเอียดค่อยว่ากัน